การซื้อขายกับปูนาเออกับปูแดง
จักโตแล้วนี่ สี่
โอ้ตัวใหญ่เลย
ใส่ใจโคก่อนบ่ครับ
เออ
นับตัวนี้ครบถึงไข่ตัวไม่
เออแล้วนะ
จะลงเหรอเห็นฮะ บ่หัดแบงพูดเนาะ
ตัวใหญ่ เออให้ได้สัก
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะผู้
ตัวน้อยอะไรตัวเองกินมาละเช้านี่
เอ๊ะ
เอ้าตัวน้อยละกินตัวใหญ่เอาไว้ขายให้ได้ซะเนาะ
เวลา การเอาบ่นี่
เออการเอาจักโตละสี่เอาตัวนี้หมดแล้วเนาะพอเลยสี่
ตั้งได้เนาะการก็ดิ
ห้า
ใช่พอได้แท้ๆ
หก
ทุกคนจะตัวใหญ่ๆ
โอ้เจ็ด
การซื้อขายศาลาริมทางบ้านเรามาเขียบมาโคกมาเขียบงานบุญมาเขียบ
สิบสิบแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
งานบุญมาเขียบเยอะแยะมีแต่มาเขียบ
เข้ามาแล้วทหารไหม ได้บ่ ได้นะ ลามาแล้วผักแยง
ศาลาริมทางงานบุญมาเขียบทางนี้กำลังจัดกระปูใส่คุขาย
สามสี่ห้า
จานสักตัวถุง
โอ้ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
เอออย่าอย่าครบอย่าครบ
ผู้กองบักใหญ่เลย
อย่าซะดึงบ่ได้อย่าซะ
ทำหน้าจะทำไมวะ
โอ้
โอ้แดงงามแท้ๆ
ได้ตัวใด ได้ตัวใดแล้วสิบ
อ่ะลืมแล้ว
เฮ้
ห้าจานเท่าเท่าเท่าไรอยู่นี่กินนี่
นับนับ สหกโตเลยค่ะเก็บเอาอีก
ก็มันสามสิบพูดบ่ตัวบักใหญ่
สองสี่ห้าเออ เออสิบแล้วสิบแล้วสิบเอ็ดแล้ว
เบิ่งทุกคนขอจับหน่อยเด้อ
ใส่นี่แหละ
ดูนี่ตัวบักใหญ่หนึ่งนี่
ทับเดียวละ เอาเอาเห็นคู่เห็นคู่เท่าไร
ตัวแม่ซ้ำมึงนี่
เอามานั่งสิบแล้วก็
เอามาสังเกตดูหนูกามกัน
จะได้ปะนี่ เอ็ดสิบสองสิบสาม
ไต่งวมๆไปแล้วตัวใหญ่ๆนะ
สี่ ห้าหกแปดเก้าเก้าเออเออสาวโตแล้วกันนะ
ผู้ละเช้าบ่ผู้นึงเศร้าหกเศร้าหกตัว
โตละอันนี้สิบเอ็ดกี่เลยค่ะ
เอาตื่มตัวหนึ่งไหม
จะตื่มอีกวะ
สิบสองสิบสามแล้วบัดนี้
สิบสามสิบสี่สิบสามแล้วเนาะสิบสี่
เออถึกแล้วสิบห้า
ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้
เก้า
เออตัวน้อยใช่ไหม
เก้าเฮ้ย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 
เฮ้ไปแล้ว
เออ
สาวโตสามสิบพัน
ลืมเอากระถาดไปนะนางมือเอากระถาดไปลูกไป
เออแต่สภาพ
เออลืมเอาถุงยางเลยไปแล้วตัวนี้ก็ได้เออเอาถุงยางเลยแหละ
ชาวบ้านกำลังพากันเอาเครื่องออกมาขายผู้หลังจากนั้นงานมาเขียบเมื่อกี้นี่แห้งหลายบุญมาเขียบนะแม่ค้าเขามาลาดเอาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอาลงมาขายอีกแล้วเอามาขายอีกแล้วเบิ่งเอาทุกคนเยอะแยะ เจ้าน้อยแห่งหลายเขายังไม่ได้ออกมา รถก็เที่ยวทางวุ่นๆ ทางนี้ยังจัดสรรอยู่ทางนี้
มันก็ยังเท่าสามตัว
ตัวบักใหญ่นะ
นี่เอา
อืมเบิ่งความใหญ่ของกระปู
เออตัวนี้ ว่าง
เบิ่งเอาทุกคน
ตัวนี้กับพันฮอตเศร้าอ่ะฮอตหมดหรอบ่
จักฮอดแล้วล่ะวะ
จักตัวเองนับก็ลืมเลยเฮาก็ได้
คือว่าฮอดเลยจ้ะ
สอง
ตัวบักใหญ่นะกระปูนั่นได้
สองสี่หก
อืม
แปดสิบ
กลายแต่คุ้มค่าผู้ซื้อนะก็
แปดเก้าเก้านั่นหรอวะ
ซ้ำโตกล้ามใหญ่
เก้าละ
ผ่านผ่านมาก่อน
ตาหนึ่งสามสิบพัน
ห้าสิบ
ห้าสิบบ่
สามสิบตายแล้วเฮาซื้อ
โตใหญ่ โตใหญ่อีหลีเนาะ
เออ
อาจารย์
มา
และรายการในหนังนี่ทำงานตลอด
ตอนนั้นละ
มางานบุญมาเขียบกัน
สามีจัดให้
มาเบิ่งทางหน้า
เออยากแบบสามีจัดให้
นางคนคนปากบ่เป็น
งานบุญมาเขียบ
จะได้ลานเด้จะได้ลานสาวอยู่สิได้
หน่อไม้แดงก็ได้ขาย
จะได้ลาเด้
หอยปูหอยปังมีหมด
บ่ได้อยู่คนใดพุ่นย่างไปเลยเลย
ป ย่างไปเรื่อยๆนะมันเป็นย่างเลยนะเนาะ
ย่างบ่ทันเป็นปานใด
จะมาให้บอกแม่นขาคงคะแนนเชื่อขาคงคงน้ำเดียวจะบดเลย
เออล่ะแนวโขงแนวเดียว
เอาละ
อันนี้ก็คือเดียวนะ
บอกจะกุกะจะช้างรถยังไง
อืม
เอาละเป็นย่างเนาะนางเนาะ
เขาบ่แว่บ่รถน่ะก็ดิ
ละออนโตเนาะสนุกสบายนั่งนอนก็กินข้าวอยู่ในเฮือนบ่สบายเปิดแอร์เย็นๆ
เออยามสบายเด้ บ่มีเงินใช้
คนมีเงินใช้และคนนอนได้เนาะคือตูนี่คนมีเงินใช้นี่อยู่บ่เป็นนี่
ตามแต่แนวเป็นเนาะ
จะได้จะได้เงินนะ
เที่ยวฮาลาวะ
อ๋อไปอึดกันไปมื้อนั้นธนาคารบ่อึดเลยไปเอารถ
อืม
มันชื่อรถเรียบร้อยแล้วยังแต่รถวิโก้เลยยัง
อืม
รถไปโก้ที่ยังบ่แห้งแล้วมันก็อะไร